ISQM 2 เค้าจะมากันแล้วรู้หรือยัง สงสัยกันไหมคะว่า ISQM 2 เนี่ยคืออะไร ISQM 2 เนี่ยคือร่างมาตรฐานการบริหารคุณภาพระหว่างประเทศฉบับที่ 2 มาตรฐานฉบับนี้นะคะเป็นมาตรฐานฉบับใหม่ที่แยกออกมาจาก ISQM 1 เพื่อต้องการให้เกิดความมั่นใจว่าการสอบทานคุณภาพงานมีความแข็งแกร่ง และสามารถสนับสนุนให้งานตรวจสอบและงานอื่น ๆ มีคุณภาพในระดับสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับปรุงการตั้งเกณฑ์เลือกบุคลากรมาทำหน้าที่สอบทานคุณภาพงาน รวมถึงการปรับปรุงหน้าที่ของผู้สอบทานคุณภาพงาน และการจัดทำเอกสารหลักฐานด้วยค่ะ ข้อกำหนดของมาตรฐานฉบับนี้ มาตรฐานฉบับนี้นะคะมีข้อกำหนดหลายประการเกี่ยวกับวิธีการสอบทานคุณภาพงาน ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดคุณสมบัติของผู้สอบทานคุณภาพงานในการพิจารณาตัดสินใจอย่างมืออาชีพ และการเน้นย้ำความสงสัยเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพในขณะที่ปฏิบัติงานสอบทาน มีการกำหนดคุณสมบัติพื้นฐานของผู้สอบทานในเรื่องความเป็นอิสระ ความเที่ยงธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ซึ่งข้อกำหนดเหล่านี้นะคะล้วนสอดคล้องกับจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพที่มีอยู่เดิมแล้วค่ะ มาตรฐานฉบับนี้ยังได้กำหนดบทบาทผู้สอบทานคุณภาพงานให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ผ่านวิธีการที่เหมาะสมของแต่ละสำนักงานนะคะ เช่น การระบุชื่อตำแหน่งของผู้สอบทานที่เฉพาะเจาะจงลงไป รวมไปถึงการสร้างวัฒนธรรมของสำนักงานให้เข้าใจและตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้สอบทานคุณภาพงาน และการให้ความสำคัญและนับถือผู้ที่มาทำหน้าที่สอบทานคุณภาพงาน สิ่งนี้จะทำให้ผู้สอบทานคุณภาพงานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มกำลังไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลระหว่างการปฏิบัติงานอีกด้วยค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับมาตรฐานฉบับนี้มีหลายประการ ยกตัวอย่างเช่น การแต่งตั้งและการกำหนดสิทธิอำนาจขอบเขตของผู้สอบทานคุณภาพงานมีเงื่อนไขอะไรบ้าง ขึ้นอยู่กับขนาดของกิจการหรือไม่ จำเป็นต้องเป็นตำแหน่ง Engagement Partner เท่านั้นหรือไม่ อีกทั้งร่างฉบับนี้ยังกำหนดข้อควรระวังในกรณีที่ผู้สอบทานคุณภาพงานนั้น เคยเป็น Engagement Partner มาก่อน การแต่งตั้งผู้สอบทานคุณภาพงานหลังจากที่เคยเป็น Engagement Partner ไม่ควรดำรงตำแหน่งหรือถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้สอบทานคุณภาพงานทันที ควรมีระยะเวลาการหยุดปฏิบัติงานตามสมควร เพื่อไม่ให้มีปัญหาในเรื่องการขัดแย้งทางผลประโยชน์ในเชิงข้อมูล และการปฏิบัติงานของ Engagement Partner คนใหม่ มาตรฐานฉบับนี้นะคะยังได้ให้ความสำคัญของการส่งเสริมให้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกัน ระหว่าง Engagement Partner และผู้สอบทานคุณภาพงาน เพื่อทำให้การสอบทานมีประสิทธิภาพและทันเวลา เช่น การกำหนดลักษณะ ระยะเวลา และขอบเขตของการปรึกษาหารือกันของผู้สอบทานคุณภาพงาน หรือทีมผู้ปฏิบัติงานระหว่างการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ การปฏิบัติงานและการจัดทำกระดาษทำการของการสอบทานคุณภาพงานนะคะ จะมีการกำหนดประเด็นที่เกี่ยวข้องกับลักษณะระยะเวลา และขอบเขตของวิธีการปฏิบัติงานการสอบทานคุณภาพงาน รวมไปถึงประเด็นสำคัญที่ควรพิจารณาในการสอบทาน มีการให้มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับการสอบทานคุณภาพงานอย่างมีประสิทธิภาพ จะสามารถสำเร็จได้เมื่อผู้สอบทานคุณภาพงานมีส่วนร่วมในเวลาที่เหมาะสมเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนั้นๆ และมีความสม่ำเสมอในการใช้การพิจารณาตัดสินใจในเรื่องที่มีสาระสำคัญที่กำหนดโดยทีมผู้ปฏิบัติงาน สิ่งเหล่านี้นะคะจะทำให้ผู้สอบทานคุณภาพงาน สามารถหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือประเด็นต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที ในช่วงเวลาที่เหมาะสมตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงาน ข้อควรระวังในการจัดทำกระดาษทำการของการสอบทานคุณภาพงาน เกี่ยวกับประเด็นที่พบเจอจากการสอบทานและความเห็นที่มีต่อประเด็นที่กล่าวไว้ในสไลด์ที่แล้วนะคะ ผู้สอบทานคุณภาพงานต้องมีความรับผิดชอบต่อการจัดให้มีกระดาษทำการสำหรับการสอบทานคุณภาพงาน และสามารถที่จะเพิ่มข้อกำหนดต่างๆ ให้มีการจัดทำกระดาษทำการอย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น โดยกระดาษทำการดังกล่าว ควรมีความเพียงพอที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานที่ไม่มีประสบการณ์สามารถเข้าใจในลักษณะ ระยะเวลาและขอบเขตของวิธีการสอบทานคุณภาพงานนั้นได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับการใช้บุคลากรภายนอกในการปฏิบัติงานเป็นผู้สอบทานคุณภาพงานสำนักงานขนาดเล็กและขนาดกลางอาจมีความจำเป็นต้องใช้บุคลากรภายนอกมาเป็นผู้สอบทานคุณภาพงานค่ะ ซึ่งอาจจะมีข้อระวังเนื่องจากจำนวนของผู้สอบทานคุณภาพงานมีอย่างจำกัดหรืออาจจะไม่มีเลยค่ะ